นายกรัฐมนตรีขอให้ประชาชนเชื่อมั่นการทำงานของตำรวจขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมทำหน้าที่สร้างความผาสุกให้ประชาชนในช่วง1 ปีที่ดำรงตำแหน่งให้ดีที่สุดค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้กล่าวเนื่องในวันตำรวจประจำปี 2557 ว่าขอให้ทุกคนมีความเชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจเพราะองค์กรย่อมมีทั้งคนดีและคนไม่ดีซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการปฏิรูป ด้านพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นประธานในพิธีสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนื่องในวันตำรวจพร้อมฝากความห่วงใยถึงตำรวจและประชาชนโดยขอปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในระยะ1 ปีให้ดีที่สุดเพื่อมอบความผาสุกเป็นที่พึ่งของประชาชนอย่างเต็มกำลังความสามารถและพร้อมรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วน ส่วนที่จังหวัดหนองคายผู้บังคับการตำรวจหนองคายนำตำรวจและหัวหน้าส่วนราชการร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์ก่อนกล่าวคำปฏิญาณตนเนื่องในวันตำรวจ เช่นเดียวกับที่ตำรวจภูธรจังหวัดแพร่ได้จัดงานวันตำรวจมอบหมายประกาศเกียรติคุณและเครื่องหมายเชิดชูเกียรติแก่ตำรวจที่ประพฤติดีเยี่ยมและทุนการศึกษาบุตรธิดาสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดแพร่ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีได้เป็นประธานการจัดงานวันตำรวจซึ่งก็มีผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมหัวหน้าส่วนราชการและข้าราชการตำรวจผู้นำท้องถิ่นร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก และที่จังหวัดสุรินทร์สถานีตำรวจภูธรอำเภอพนมดงรักจัดทำป้ายสถานีตำรวจโดยนำบางส่วนของปราสาทขอมโบราณมาประยุกต์ก่อสร้างเพื่อความสวยงามพร้อมทั้งอัญเชิญพระพุทธชัยวรมันมาประดิษฐานที่ด้านหน้าสถานีให้ประชาชนได้สักการะซึ่งได้สร้างความแปลกใหม่ให้ประชาชนทั่วไปได้ชื่นชม